สวัสดีครับนี่คือการสาธิตวิธีการทำงานและการทดสอบเบื้องต้นใน2ตัวระบบควบคุมประตูเปิดปิดอัตโนมัติ ตามการวัดค่าอุณหภูมิเพื่อป้องกันโควิด -19 นะครับสำหรับโปรเจกต์ตัวนี้นะฮะเราก็ได้ใช้ในส่วนของตัว Arduino Uno Mega 328P นะเป็นตัวประมวลผลหลักครับทำการ interface กับตัวนะครับวงจรที่จะทำหน้าที่ในการสร้างเสียงพูดในที่นี้ถ้าเกิดว่าสแกนอุณหภูมิแล้วผ่านนะครับก็คือไม่เกิน 37 องศา ก็จะมีเสียงนะครับประโยคที่ว่า ขอบคุณครับนะฮะซึ่งตัว เซนเซอร์ที่จะทำหน้าที่ในการสแกนตรงนี้เราก็จะใช้เป็นอินฟราเรดเซนเซอร์ร่วมกับตัวนะครับตัวตรวจจับมือนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวไฟสีเขียวตรงนี้นะครับ ซึ่งกล่องควบคุมกับตัวกล่องการวัดเนี่ยก็จะแยกกันกล่องควบคุมนะฮะก็จะทำหน้าที่ในการตรวจจับการเดินของคนด้วยนะครับ ถ้าเกิดคนเดินผ่านในส่วนของตัวเซนเซอร์ตัวนี้ก็จะสั่งให้ตัวมอเตอร์ปิด และถ้าเกิดว่านะครับสแกนผ่านมอเตอร์ก็จะเปิดนะครับ เป็นการเปิดประตูและปิดประตูเมื่อคนเดินผ่านตัวเซนเซอร์ proximity infrared ตัวนี้นั่นเองครับ ซึ่งการแสดงค่าของอุณหภูมินะครับแสดงค่าผ่านตัว 7 segment สีแดงตรงนี้เพื่อให้เห็นได้อย่างชัดเจนนั่นเองนะครับ ซึ่งนับการขับมอเตอร์ที่จะทำให้มอเตอร์หมุนซ้ายหมุนขวาเพื่อทำให้ในการเปิดปิดประตูเราก็จะใช้รีเลย์2 Channel ตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นนับต่อเป็นแบบ H bridge ครับในที่นี้ครับเดี๋ยวเราเว้นมอเตอร์ไว้ซึ่งมอเตอร์จะใช้ก็ประมาณนี้เป็น DC เกียร์มอเตอร์ตัวใหญ่นะครับที่จะทำหน้าที่ในการหมุน ในส่วนของตัวประตูนั่นเองให้ทำการเปิดปิดแบบปีกผีเสื้อนั่นเองครับนะและสำหรับการใช้งานครับก็ไม่ยุ่งยากครับก็จะมีในส่วนตัว power supply นะครับที่เสียบอยู่นะครับทางด้านหลังตรงนี้ของตัวกล่อง control ของเรานะครับ ซึ่งก็จะแจกจ่ายไฟไปยังตัวนะครับเซ็นเซอร์การวัดตัวควบคุมตัววงจรเสียงด้วยนั่นเองครับทีนี้นะครับเราก็จะทำการเสียบปลั๊กนะฮะที่จะทำหน้าที่ในการจ่ายพลังงานให้กับตัวโปรเจกต์ของเราครับ เมื่อเราเสียบปลั๊กเข้าไปเรียบร้อยนะก็จะเห็นบอร์ด Arduino ของเรามีไฟติดสว่างขึ้นมานี่ก็พร้อมใช้งานนะครับรวมถึงบอร์ดเสียงของเราด้วย ซึ่งก็จะเป็นหน่วยความจำเสียงนะครับในกรณีที่มีสแกนและสแกนผ่านก็จะมีเสียงคำว่าขอบคุณขึ้นมาครับ ทีนี้นะครับผมหน้าจอเรายังไม่ติดจนกว่าเราจะสแกนนะครับ ลองดูนะครับ
ขอบคุณครับ
นะครับตอนนี้สแกนได้อยู่ที่ประมาณ 3-4 องศา ไฟสีเขียวติดนั่นแสดงว่าสามารถผ่านได้นะครับเมื่อกี้รีเลย์ติดที่ Channel ที่ 2 ตรงนี้เป็นการหมุนประตูให้เปิดจนกว่าคนจะเดินผ่านนะครับ เห็นไหมไฟสีเขียวดับรีเลย์หมุนไปอีกทางหนึ่งนะครับ ลองดูอีกทีหนึ่งครับ
ขอบคุณครับ
นะครับไฟสีเขียวติดมีเสียงขอบคุณครับ หน้าจอ 7 segment แสดงค่าอุณหภูมิของมือที่สแกนนะครับ พร้อมตัวอักษรองศา C ตรงนี้นะครับ จนคนเดินผ่านประตูไปนะครับ ก็จะสั่งให้ประตูปิด แล้วก็ไฟสีเขียวดับนะครับ นะครับ ซึ่งรีเลย์ก็จะหมุนไปอีกทางนึงนั่นเอง ก็คือรีเลย์ตัวนี้จะทำงานสลับกันเพื่อทำให้ในการ control มอเตอร์ให้หมุนซ้ายหมุนขวา เพื่อทำให้ในการเปิดและปิดประตูนั่นเองนะครับสำหรับเสียงนะครับก็จะเปล่งออกมาตรงนี้นะครับคำว่าขอบคุณครับนั่นเองนะครับเราดูอีกครั้งครับ
ขอบคุณครับ
ก็สแกนได้อยู่ที่ประมาณ 32 ถึง 34 องศานะครับ สวิงอยู่ประมาณนี้ คนเดินผ่านเซนเซอร์ครับก็จะสั่งให้ตัวรีเลย์หมุนเป็นการปิดประตูไป แล้วก็ค่าอุณหภูมิบนหน้าจอก็จะเคลียร์เป็น0นะครับ แล้วก็ไฟสีเขียวดับนั่นแสดงว่านะครับเป็นการเคลียร์ค่าเอง ทีนี้เดี๋ยวผมลองใช้นะครับอุปกรณ์ความร้อนอย่างเช่นหัวแรงนะครับ ที่จะทำหน้าที่ในการนะครับ แสดงให้เห็นว่าถ้าเกิดอุณหภูมิสูงเกินกว่า 37 องศาก็จะไม่สามารถผ่านได้นะครับ ตอนนี้นะครับวัดได้ 86 เลยนะครับ ก็จริงๆแล้วเห็นไหมครับ ก็จะไม่มีไฟสีเขียวติดรีเลย์ไม่ทำงานนะครับ แล้วก็ไม่มีเสียงตอบรับออกมานั่นเองนะแสดงว่าไม่ผ่านนะครับลองดูใหม่ครับ
ขอบคุณครับ
นะครับ แสดงค่าอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 33 34 นะครับ ประมาณนี้นะครับ จนกว่านะครับ คนจะเดินผ่านตัวเซ็นเซอร์เพื่อทำหน้าที่ในการปิดประตูอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะครับ ลองดูอีกครั้งครับ ตอนนี้ไม่ผ่านครับ ไฟไม่ติดไม่มีเสียงตอบรับและค่าอุณหภูมิโชว์ได้ถึงประมาณ 89 ซึ่ง มันสูงกว่า 37 แน่นอนอยู่แล้วนะครับ ลองคนที่ผ่านดูนะครับ
ขอบคุณครับ
นะครับ อยู่ที่ประมาณ 32 องศา จนคนเดินผ่านนะครับ เวลาเดินผ่านเราจะติดเซ็นเซอร์ตรงนี้ไว้หลังประตู เมื่อคนเดินผ่านนะครับ จะสั่งให้ประตูปิดนั่นเองนะครับ พร้อมกับเคลียร์ค่าอุณหภูมิและนะครับเป็นการเคลียร์ค่าไฟด้วยนั่นเองครับ ครับผมนี่คือการทดสอบเบื้องต้นในส่วนของตัวระบบควบคุมนะฮะเปิดปิดประตูอัตโนมัตินะครับ เช็คค่าอุณหภูมิเพื่อป้องกันโควิด -19 19 นั่นเองครับ โดยการแสดงผลออกทางหน้าจอ LED 7 segment นั่นเองนะครับ